สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้ค่ะเจ๊จะพาทุกคนมาทดสอบครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดในวันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ไทยเพิ่งออกใหม่นะคะเป็นแบรนด์ของ DDC ค่ะ by ด็อกเตอร์ Dermis and Cinnamon Girl นะคะ ก็มาดามเม้าท์ได้รับมาก็เลยคิดว่าอาจจะเอามาทดสอบให้ดูเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยจดจดจ้องจ้องอยากได้ข้อมูลของตัวนี้เรายังไม่ได้มีการผลทดสอบอะไรแต่อย่างใดเจ๊ทำให้ดูแบบละเอียดในวันนี้นะคะอ่ะครีมกันแดดตัวนี้นะเขาส่งมาให้สองขนาดนะจ๊ะก็คือขนาดแบบยี่สิบกรัมกับสี่สิบกรัมนะจ๊ะเป็นเซรั่มกันแดดแบบหยดน้ำเนื้อบางเบามีสารปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ควรทาทั่วลำคอก่อนออกแดดสิบห้านาทีเขาเคลมว่าบางเบาคุมมันกันน้ำนะแล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะจ๊ะแล้วก็ได้รางวัล The Clio Beauty Hall of Fame สองพันสิบเก้า Number one from Dermis Clinic Dermatologist Test มี Non Chemical Sunscreen นะเป็น sunscreen ที่ไม่มีเป็นประเทศ Non Chemical นะแล้วก็ Infrared Invisible Light สะท้อนแสง ยู วี เอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมามาดูกันว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเจ๊ขอลองขวดเล็กแล้วกันนะยี่สิบกรัมนะคะส่วนรายละเอียดราคาเจ๊ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้ ทนหน้าสดนิดนึงนะคุณ <laughs> แต่การที่แบบว่าเฮ้ยหน้าสดออกคลิปบ่อยๆก็ดีนะเพราะทำให้ทุกคนจำดิฉันได้เวลาดิฉันเดินซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยทุกคนก็จะจำหน้าสดของดิฉันได้นะคะอ่ะมันจะมีลูกกลิ้งอยู่ข้างในอย่าลืมเขย่าก่อนด้วยนะคะเนื้อก็จะประมาณนี้ อ่ะเป็นเนื้อที่เหลวๆแล้วหยดออกมานะคะดูซิว่ามันจะเหนียวไหม ซึม อันนี้คือข้างที่ทาอันนี้คือข้างที่ไม่ได้ทาขอเอาทิชชู่วางบนนี้นิดนึงดูซิว่ามันจะติดเหนียว stick ไหมนะคะซึมอ่ะโอเคเหมือนมันจะแห้งเลยนะดีค่ะอ่ะงั้นมาลองบนหน้ากันบ้างนะคะคือสัมผัสแรกที่หยดลงบนมือเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเป็นน้ำนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะซึมเข้าไปง่ายนะทีนี้เจ๊ไม่รู้ว่าถ้าลงบนหน้าจะเป็นยังไงเจ๊ก็ทดสอบให้ลงบนหน้าด้วยนะคะกันแดดตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนจะเป็นตัวที่สามของปีที่เจ๊ทำการทดสอบนะ พอลงแล้วเนี่ยน่าจะมีความขาวขึ้นมาหน่อยนึงนะคะสังเกตดูหน้ากับผิวคอตรงนี้ อ่ะแต่เขาก็ไม่ได้ขาวแบบเทาวอกนะขอลงคอด้วยงั้นอะ เจ๊ดูส่วนประกอบของเขาข้างหลังนะเขาจะมีส่วนประกอบของซิงค์ออกไซด์กับไทเทเนียมออกไซด์นะคะสองอย่างนี้ก็จะเป็นแบบสารกันแดดที่ค่อนข้างมีความกันแดดที่ค่อนข้างสูงอะแต่ว่าถ้ามีสองตัวนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเรื่องเนื้อที่ขาววอกนะคะก็มีความหวั่นๆอยู่ว่า DDC เนี่ยเนื้อจะเป็นเยี่ยงไรนะจ๊ะโอเค ขาวอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่วอกเท่าที่ดิฉันกลัวนะคะอืมก็กลืนไปกับสีผิวได้นะคะอ่ะทีนี้เจ๊จะขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วก็เรามาดูในหัวข้อต่อไปก็คือประสิทธิภาพการกันแดดจ้ะ แป้งแล้วนี่คือลุคที่มาดามเม้าท์แต่งได้จากครีมกันแดดของ DDC Sun นะคะอ่ะมาดูใกล้ๆ มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเครื่องสำอางมีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ ก็ยังเรียบเนียนปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊จะลองออกไปใช้ชีวิตกันสักสักเจ็ดชั่วโมงแล้วค่อยมาสรุปผลแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะไปดูกันว่าอีกเจ็ดชั่วโมงจะเป็นอย่างไรจ้ะไป กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ น นะคะ วันนี้ภารกิจของเจ๊คือออกไปประชุมข้างนอก แล้วก็ไปกินข้าวกับน้องไฟนะคะ แล้วก็กลับมาสิริรวมตั้งแต่ตอนช่วงที่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ประมาณ เก้า ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เจ๊จะมาให้ดูผลกันว่าผิวหน้าของเจ๊นั้นเป็นยังไงนะคะ มา ที่ให้ดูผลใกล้ๆนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดบางแบรนด์ที่เจ๊เคยทดสอบอะพบว่าตอนแรกที่ลงอะก็โอเคดี แต่พอออกไปข้างนอกออกไปใช้ชีวิตเนี่ย บางครั้งที่ถูหน้าลูบหน้าอย่างเงี้ย มันจะมีคล้ายๆผงอะไรสักอย่างเป็นก้อนๆอะเหมือนตัวกันแดดมันรวมกับตัวรองพื้นหรือเครื่องสำอางของเรา แล้วก็ตกลงมาบนเสื้อนะคะ กลายเป็นแบบกลายเป็นเหมือนฝุ่นๆผงๆอะน่าเกลียดมากเลยนะคะ เจ๊ก็เลยบอกโหต่อไปทดสอบครีมกันแดดต้องทำในหัวข้อนี้ให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งของ DDC Sun นั้นไม่มีผลอย่างนั้นเป็นอย่างใดนะคะ ก็ยังมีความเรียบเนียน เอามือลูบๆแล้วก็ยังอ่ะไม่มีผงไม่มีอะไรตกมาแต่ประการใดนะคะ ก็ถือว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่ค่อนข้างดี เบาซึมไว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเหนอะหนะด้วยนะคะ ในส่วนของเนื้อครีมกันแดดเนี่ยเจ๊ก็ทำทดสอบให้ด้วยนะคะ ด้วยการที่หยดตัวครีมกันแดดของ DDC Sun Drop นะคะ ลงบนกระดาษซับมันแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เพื่อดูว่าวงน้ำมันมันมีมากน้อยแค่ไหน นี่เป็นการทดสอบให้ดูว่าในเนื้อของครีมกันแดดนั้นมีน้ำมันเยอะไหมอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ผิวมันแล้วไม่ชอบความมันบนเนื้อครีมกันแดดนะคะ ก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วเอามาดูเนี่ยปรากฏว่ามีวงน้ำมันแผ่ออกมา ไม่ถือว่ามากยังถือว่าปานกลางอยู่นะคะ ฉะนั้นคนที่มีความผิวธรรมดาถึงมันเจว่ายังคงใช้ได้ค่ะ นอกจากการทดสอบเนื้อครีมบนกระดาษซับมันแล้วเอาไปตากแดดแล้วนะคะ เจ๊จะมาซับหน้าให้ดูด้วยว่าหน้าของเจ๊เนี่ยพอซับด้วยกระดาษซับมันแล้วจะมีความมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ บอกไว้ก่อนว่าเจ๊เป็นคนผิวแห้งมาก ส่วนเดียวที่มันที่สุดก็คือปลายจมูกนะคะ ก็จะซับให้ดูว่ามันมีความมันออกมาเยอะไหมเพื่อรู้ว่าเฮ้ยกันแดดเนี่ยมันทำให้หน้าของเราเมือกหรือเปล่านะคะมา อ่ะประมาณนี้นะคะ ถือว่าเล็กน้อยมากๆในส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดนะคะ อยู่ดีๆก็ทางการขึ้นมาจากกัน <laughs> ในส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดนะคะ มาดามเม้าท์ก็ได้ทดสอบโดยการใช้สาย Smart Sun Indicator หนึ่ง สายนะคะ ทาครีมกันแดดของ ดี ดี Sun Drop ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนั้นไม่ทานะคะ เพื่อที่ทดสอบให้ดูว่าคนที่ไม่ทาครีมกันแดดนั้น ผิวของเราจะเป็นยังไงนะคะ เอาออกไปตากแดดไว้ หนึ่ง ชั่วโมงและเก็บผลทุกๆ สิบห้า นาทีค่ะ สาย Smart Sun Indicator นั้นมีการทำงานคือ ถ้าเป็นสีเหลืองแสดงว่า Smart Sun นั้นยังได้รับการปกป้องหรือไม่ถูกรบกวนจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีไข่นะคะ หมายความว่าต้องทากันแดดซ้ำ และถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูนั้น ก็คือต้องหลบแดดละค่ะคุณ เพราะว่าไม่สามารถที่จะปกป้องได้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าครั้งแรกที่ทากันแดดเสร็จอะมันจะเป็นสีเหลืองอยู่ใช่ป่ะ ผ่านไป สิบห้า นาที ทั้งสองฝั่งกลายเป็นสีไข่แล้วอะสามสิบนาทีไม่ต้องพูดถึงเป็นสีชมพูจนยาวไปถึง หกสิบ นาทีนะคะ ก็สรุปได้ว่าคนที่จะใช้ครีมกันแดดของ ดี ดี Sun ต้องทาครีมกันแดดซ้ำทุกๆ สิบห้า นาที สรุปการใช้งานและการทดสอบของครีมกันแดด ดี ดี Sun ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของ packaging อ่ะโอเคก็ปกติดีนะคะ และอย่างที่สองก็คือในส่วนของเนื้อ เนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อที่บางเบาไม่เหนอะหนะทาแล้วมันก็ซึมหายไปเลยนะคะสำหรับคนที่รำคาญน่าจะชอบอยู่ แล้วก็ไม่ทำให้ตัว makeup ของเรานั้นดู drop หรือดูมีความเป็นขุยๆแต่อย่างใดนะคะ แต่ส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดนั้น ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัว DDC ตัวนี้ก็ต้องทากันแดดทุกๆ สิบห้า นาที ถ้าเกิดมีการตากแดดอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สรุปได้ว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานในออฟฟิศมากกว่าไม่เหมาะกับการเล่นกิจกรรมทั่วไปนะคะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลของ DDC ก็มีด้วยประการฉะนี้ค่ะใครอยากให้มาดามเม้าท์ทดสอบกันแดดยี่ห้อไหนอีกก็บอกมาได้เลยนะคะ เจ๊ก็มีติดน้องๆที่ขอมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ ปีนี้ก็ทยอยเอามาทำให้นะคะ ก็จะพยายามหา ซี เอ กับ Innisfree มาทำตามคำขอปีที่แล้วที่เยอะมากเลยยังไม่ได้ทำให้นะคะ วันนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้จะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บาย.